สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่คาเซียนะครับ เมืองนี้น่าสนใจมากครับ อาหารการกินเยอะ แจ่มเลยครับอย่างนี้ ผลไม้เยอะครับ แตงโมมีนะครับเนี่ย เมื่อกี้ผมไม่ถามพี่ตำรวจเข้ามาบอกว่าไอ้โกบัญเชียเนี่ยไปทางไหนเขาบอกโกบัญเชียเนี่ยคือไปทางด้านซ้ายมือเรา เสร็จแล้วจะไปออกไฮเวย์นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวกูหั่นให้มึงเลย
นี่นะครับนี่คือคาเซียนะครับ เรามาถึงคาเซียแล้วสุดยอด ผมมาถึงคาเซียแล้วครับ คาเซียนี่คือมาจากไอ้โคราปูนะครับ สังเกตง่ายครับ เจอต้นตาลหนึ่งต้น นี่ต้นตาลน้อยครับ นี่คือคาเซียนะครับ เดี๋ยวเราคงต้องไปกันต่อ ถ้าไปเส้นนี้ก็ได้ แต่เขาบอกว่าไปทางเส้นนู้นดีกว่า โอเคนะครับสำหรับคาเซีย อันนี้สาวๆ เดี๋ยวโดนซูมซูมซูม โอเคนะครับ เมืองคาเซีย เราคงต้องยาวครับ งานนี้ เรามาแวะกันที่แตงโมกันครับของกิน
มึงอยู่นู่น เดี๋ยวลองนะ
แตงโมครับ อันนี้โอ้สาธิตวิธีการกินแตงโม india นะครับ
อร่อยครับ
watermelon india นะ
จืดมาก จืด
จืดมากครับ ต้องกินแบบจิ้มน้ำตาลแล้วล่ะมึง
แหวก